นี่ครับ ถ่ายสามคลิปไปเลยครับสามคลิป นี่ เดี๋ยวไปหาเพื่อนสมัยเรียนกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปด้านนี้ เพราะเดี๋ยวเราถ่ายทำหนัง ซีนนี้ครับ ทำหนังซีนนี้ครับแม่งแบบสุดตีนเลย ไม่ตอนนั้นผมก็สุดตีนอยู่นะ ครับ ถ่ายคลิปครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าวัดแค่อะ เขาจะไปด้านนู้นไปด้านนู้น พวกผมก็โดดเรียนไปด้านนี้เหมือนกัน มันตกปลา สมัยก่อนนะ คือทำบาปไปเยอะไง ทำบาปไปเยอะนะฮะ อันนี้ทางวัดแคนะครับตรงตรงวัดแค จะไม่หาเพื่อนนะกูเดินแค่เนี้ย <laughs> เดินแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะใครชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะก็ ฝากติดตามผลงานผมเยอะๆนะแล้วผมก็ จะลงคลิปอีกนะครับบ๊ายบาย